ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมคุณครูทวีขาวผ่องผู้ไกล่เกลี่ย ประจำศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตำบลนามนนะครับเลขใบอนุญาต สองสี่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มีคดีพรากผู้เยาว์เพื่อ การอนาจารนะครับคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ไกล่เกลี่ยหลายรอบไม่จบนะครับ ทางท่านอัยการคุ้มครองสิทธิและยุติธรรมจังหวัดก็เลยมอบเรื่องมาตอนนี้เรื่องอยู่ที่ศาลเยาวชน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผู้กระทำความผิดทั้งหมดแปดคนนะครับกระทำชำเรา เด็กหญิงเพียงคนเดียววันนี้เรามาไกล่เกลี่ยมูลละเมิดครับไกล่เกลี่ยทางแพ่ง ผู้เสียหายเรียกร้องค่าเสียหายจำนวนเงิน สองแสน บาทนะครับณสุดท้ายฝ่ายผู้กระทำทั้งแปดคนร่วมกันชำระค่าสินไหมทดแทนในวันนี้นะครับเป็นเงิน หนึ่งแสน บาททั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ด้วยดีไม่มีใครบังคับบังคับขืนใจนะครับทุกท่านทำด้วยความบริสุทธิ์ใจตกลงกันได้นะครับทางศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตำบลนามนต้องขอขอบคุณ ผู้ที่มาใช้บริการนะครับที่ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจของศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนนะครับท่านพบปัญหาเดือดร้อนมีปัญหาทางข้อกฎหมายท่านสามารถที่มาศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตำบลนามนได้หรือศูนย์ไกล่เกลี่ยประจำโรงพักทั่วประเทศนะครับไกล่เกลี่ยได้ทางทางแพ่งและทางอาญา
ค่ะก่อนอื่นฉันก็ขอขอบคุณอาจารย์ทวีกับศูนย์ไกล่เกลี่ยของอำเภอนามนนี่ค่ะที่ช่วยให้ เอ่อประสบความสำเร็จในมื้อนี้ถามว่าพอใจบ่ฉันก็บ่พอใจกระด้อดอกแต่ว่า ฉันก็ต้อง ยอมรับ ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ฉันก็ต้อง รับ ในสิ่งที่มันจำเป็นที่ต้องรับเพราะว่า ทางพูนเพิ่นก็บ่มีฉันก็บ่มีทางที่จะไป ไปหน้ามาหลังได้แล้วค่ะมันก็โดนเนิ่นนานมาเนาะค่ะเนาะ ฉันก็ต้องยอมรับก็ขอขอบคุณอาจารย์ทวีพร้อมศูนย์ไกล่เกลี่ยของอำเภอนามนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในการไกล่เกลี่ยคดีแพ่งนะครับในศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน ก็จะไกล่เกลี่ยในเรื่องการแบ่งเขตแนวเขตที่ดินนะครับที่ไม่ถูกต้องไกล่เกลี่ยมรดกรวมทั้งไกล่เกลี่ยมูลละเมิดหรือสัญญาจ้างทำของสัญญาอื่นใดทุนทรัพย์ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับหากทุนทรัพย์เกิน ห้าแสน บาทก็ไปเกลี่ยไกล่เกลี่ยที่ยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศนะครับเป็นการไกล่เกลี่ยภาครัฐอันนี้คือส่วนของคดีแพ่งนะครับนะครับส่วนคดีอาญาท่านสามารถไกล่เกลี่ยที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนได้ ตั้งแต่ ความผิด ระหูโทษเป็นความผิดอาญาเกียรติฐานความผิดมาตราสามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด สามร้อยเก้าสิบสอง สามร้อยเก้าสิบสาม สามร้อยเก้าสิบสี่ สามร้อยเก้าสิบห้า และสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนอกนั้นยังไกล่เกลี่ยคดีอาญาที่ยอมความได้อัตราโทษไม่เกินสามปี แล้วก็ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ มีทั้งหมดหกฐานความผิดก็คือไกล่เกลี่ย เรื่องชุลมุนต่อสู้บาดเจ็บชุลมุนต่อสู้ถึงตายลักทรัพย์ ทำร้ายร่างกายบาดเจ็บทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสรวมทั้งประมาทบาดเจ็บตามมาตราสามร้อยคดีจราจรด้วยนะครับ พี่น้องที่เคารพครับหากว่าท่านมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายหรืออื่นใดติดต่อที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตำบลนามนติดต่อที่เพจทวีขาวผ่อง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก พี่น้องครับถนนบางเส้นมีทางตันมักมีทางออกเสมอหากพี่น้องไม่ได้รับความยุติธรรมเราจะนำความยุติธรรมไปหาท่านทุกเวลาที่ท่านร้องขอกราบขอบพระคุณครับ